สบายดีสบายดี พี่น้องสปปลาวนะ พี่น้องแขวงคำม่วน สะหวันนะเขต ลาบห่านนะมื้อนี้กันนะ เบียร์มากินจักแก๊ดนะ
เอาเบียร์มากินจักแก๊ดแน่
พูดอะไรของมึงวะดิ มาเด้อพี่น้องเด้อ ลาบห่านนะวันนี้นะ เราจะกินห่านกันนะ เราไม่ได้กิน แค่หอมหมดแล้ว
เอากระเทียมเนี่ย อันนั้นเหลือแค่นั้นแหละ โทรศัพท์พ่ออยู่ไหน ชาร์จแล้ว
ยังไม่ชาร์จ
เขาจะเอามาลองดู
ได้ยังไง
คอมเมนต์
อ๋อ เดี๋ยวไปแชร์เลย นะพี่น้องนะ ลาบก้อยซอยห่างนะมื้อนี้กันนะ แค่เอามาได้ไหมน้อย กระเทียมนะ นี่สุดเลย
เก็บมือนั่งสูงมีดมืด
กินกับ
ปอกมาที
มีดบ่ค่อยหอม
ยังมันเดินไปเอามีดมา
โอเคนะ มันจะซอยอย่างเดียวนะ เราจะเจียวหอม เจียวกระเทียมนะ สูตรของเราเนาะ ลาบเป็ดหรือลาบห่านเนี่ย ต้องเจียวหอม เจียวกระเทียมใส่
ทำไมต้องเจียว แล้วลาบไก่ต้องเจียวไหม
ลาบไก่ส่วนมากก็จะเป็นหอม หอมแขกเลย มันจะเป็นหอมหัวเลย จะไม่เจียว จะเป็นหอมสด อันนี้เราจะเจียวหนังให้มันกรอบ
ๆ แสบตา
บางคนเขาก็ไม่เจียวนะ เจียวกระเทียม
แสบตา
เป็นหยังเวลาปอกหอมน้ำตาต้องไหล มันคือแสบตา
มันมีกรดอะฟิโนติกอยู่ในหอม
เป็นตุเป็นตา
เป็นตะเป็นตุ
สวัสดีครับประธาน
ฮักเจ้าแฮงเด้อ บ่จักว่าได้
กับข้าวแลงที่ไม่แลงนะ กับข้าวดึก 4 ทุ่มพุ้นละสิได้กิน
ลอกหนังแล้วก็เนื้อเด้อ <coughs> สับเนื้อ
ได้ซอยหนังบ่
ซอย ได้เจียวหนังด้วย
จะนอนลูกชายกับอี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 บเนาะ
ข้าวแรงข้าวดึกนำกันครับพี่น้อง อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก้ามันจะเงียบหน่อยนะ เสียงจิ้งหรีดเสียงกบเสียงเขียดมันจะดังหน่อยนะ ไทยบ้านทง บ้านอยู่กลางทุ่งนา
คอมเมนต์คือบ่เห็น
คอมเมนต์ไม่ดันไม่ขึ้นนะครับผมนี่ สัญญาณชัดเจนไหมครับ
น้องอิงเม้นอะไรมาให้หน่อย มันขึ้นไหมเนี่ย
ไม่เห็นคอมเมนต์นะครับ
โอ้เห็นแล้ว
อ๋อคิด
คิดฮอดเดวสันเดวิว
มาเลยจ้าคุณวิว ลาบ
หลับฮาน
ผ่าน
เป็นตาแสบ บ่น้อว่าสัน
นี่
<laughs> หยอกหยอก
เขาป๊อกกันนะวันนี้นะ
บ่มีแนวแก้ข่าวแล้วเลย
บู
มึงจะมาแก้ข่าวอยู่นี่ไป
<laughs> มึงสิเอาทั้งสองเลยบ่
ข่าวอยู่เรื่อย ข่าวอยู่เรื่อย
อย่าเป็นคิดล้างบ่
ประธานหล่อยังก่อน หล่ออ๋อค่ะ
ทรงผมใหม่ครับ
เออทรงผมใหม่หน้าเด็กไหม หน้าเด็กกว่าเดิมเลย
หน้าเด็ก จะไป มาสิ
จะไปตอนผอมมาฉันโอ้ยผอมมาหอดผีกับอ้วนคือเก่าละยาย
ไม่ผอมหรอก ผัวเลี้ยงดีอยู่
เป็นไดไปหอนงานหรอบ่
<coughs> ลูกไม่สบายนะวันนี้ เช็ดตัว
ลูกชายก็เป็นไข้ถือมือพอดี
ไปใส่ก็ไม่ได้เลย ย่ามัน อุณหภูมิตอนนี้39นะครับ39.4 39.7ที่จริงวันนี้ว่าจะไปปิดวงบอสโจนะไปร่วมอวยพรวันเกิดด้วย ทีนี้มันเดินทางไม่ได้เราต้องอยู่ใกล้หมอไว้ก่อน
ระวังลูกหลานเด้อ เล็กน้อยไข่ร้ายขนาด เฮ็ดผมทรงนี่ หน้ายิ่งคือลูกชายคักเด้อสัน
หน้าเหมือนมันนี่นะ
มันนี่มันเกิดผิดบ้านเฉยๆมันเกิดผิดท้อง
แต่ว่าเป็นมันพรสวรรค์ให้เป็นลูกเรา
ถ้ามันนี่หายป่วยเดี๋ยว
เออ เพราะว่า
จะพามันไป
หนา
ทะเล
มันคือเรามันบอก
อืม
แล้วบัดนี้หันถ้าเกิดว่ามันเกิดมาเป็นคือเราเนี่ยมันสิบ่ได้อยู่นำกันเด้ ลูกชายกับพ่อน่ะนะคือกันสิบ่ได้อยู่นำกันคือเรากับพ่อเราก็บ่ได้อยู่ด้วยนำกันเด้
สมาธิ
เดี๋ยวหน้าเฮาบ่คือพ่อหน้าเฮาคือแม่
ก็คือแม่หันมันบ่เป็นหยัง
ดีแล้วอย่าให้มันไปคือคนข้างบ้านน้อย
<laughs> ทรงนี้ในการครับว่าซั่น
ในการโพโพสกระดัด
เห็นมันนี่ตอนโตแล้วนี่แหละมันนี่ตอนโต
พูดเลย
<laughs> น้องอิง ไปแล้วล่ะบา
เฮอเด้อเฮอเด้อเรียนนี่เด้อ ตำรวจมาจะเป็นตำรวจนะ
รอเทประธานนะสัน มันนี่ภาคสอง
ความหล่อไม่ปราณีใคร
มือบ่ยอมเฒ่าเลยเฒ่าแล้วบ่ยอมเฒ่า
ทุกข์ใจร้าย
อิหยังก็อายเว้าคำคมกลางทุ่งนาอย่างเงี้ย
หล่อหลายนะ
โอ้ยอย่างว่างามเพราะทรงผมอย่างเงี้ย
รอแถไอ้บาวสัน
อยู่ที่คารมและสังคมพอแล้วเนาะ
พอละ
เดี๋ยวเราจะ
เยอะละ
เจียวหอมเจียวกระเทียมนะครับแล้วก็ทอดหนัง ห่านนะครับ เจียวจนให้มันคล้ายๆแคบห่านเลยแคบหมู
มาเอาหนังมา
นี่เรามันโต๊ะโค้งเขาบุปาดพอ
เอา
ตกโครงคือยังไงอ่ะ
ล้าง โซ่
ปกติมันจะสีซีด
เดี๋ยวพี่รอคืนนะ
ตียกโคกมานำเด้อเอามาปะเอามาฝนนี่
ลูกชาย มันนี่ไม่สบายอยู่ในบ้านนะครับ
รอคืนนะ
กินยาฉีดยาอยู่
ถอนหรือยังครับท่านประธาน
โอ้ยังเลยครับที่จริงวันนี้เราจะต้องไปที่สารคามนะครับไปที่บ้านแพงเนาะ ไปร่วมปิดวงกับบอสโจนะครับร่วมอวยพรวันเกิดนะครับแต่ว่า ลูกชายไม่สบายนะครับเกรงว่าจะไปเป็นเขาเรียกอะไร
เขียง
พวงหน้าพวงหลัง เนาะ แล้วก็ต้อง
นี่
เหมือนว่า จะต้องพาลูกระหกระเหินไปถ้าอยู่บ้านก็ไม่มีใครดูแลนะครับอยู่คนเดียวมันก็
ตาโบเหรตาโบอยู่ในกรงยายวิวน้ำขิงมันท้องแล้วนะท้องลูกโบแล้ว
ท้องลูกโบ้เลยนะ แลมโบได้ลูกเลยนะ
บอสโจไลฟ์สดมันมากครับวสัน
ครับผมที่จริงผมต้องถึงแล้ว แต่พอดีลูกชายไม่สบายนะครับ ก็เลยต้อง แต่ผมก็ทักไปบอกบอสแล้วว่า ไม่สะดวกเพราะว่าช่วงเปิดวงผมก็ไปอยู่
ตีเ
ปิดวงไม่ได้ไปก็คงไม่เป็นไร
อาโคกมานำเด้อ ตีโคกมานำ
เสียเยอะ
แต่ก็ส่งตัวแทนไปแล้วผมให้ไฟเอากระเช้าไปส่งไปมอบให้
รอตรงนี้
ฝนตกบ่อทางนั้น
รอเจ้า
วันนี้ยังไม่ตกนะคะวันนี้แต่ว่าตกซุมือ
ให้ไฟเอากระเช้าไปมอบให้บอสโจ ไฟไปแทนถึงแล้วถ่ายรูปมาให้ดูอยู่
นี่มันเข้ามันนะครับ
เข้าเท่าไหร่
ว่าไป
โอเค
ยังบ่ถึงงานอยู่ กินกันอยู่ขอนติ่นขอนแก่นเนาะ
อ๋อกินอยู่เต็นท์รถเหรอ
คุณแหละเพื่อเพิ่นสิขึ้นเปิด
จำยัง
บอกไว้สิ
ขีดนี้
ได้อยู่ได้ ถ้าคกใหม่ๆนี่มันแห้งเขาเลย
ยามมื้ออื่นเราสิ
หนังมันจะหยาบสักหน่อย
ฝนมีดให้
ไม่เหมือนหนังเป็ด
เออฝนอยู่เออฝนเป็นปะ
เป็น
มันมีหินอยู่
มีดน้อยแต่มันเขา
บ้านไหนกลัวเมียมีดจะไม่เข้าเขาว่า
อืม แต่หาปาดมือหาเขาดีคือหยังเลยเด้อ
มีดจะเข้า
เดี๋ยวไป ทำลาบปลาให้กินพี่ยศกล่าวฉัน รอซับ
อ่า รอเลย
มามา
ปลาเยอะนะแถวนี้นะ
เขาทำ เฮ็ดอันกระท่อม ไม่แล้วได้ยวิวเป็นตะนังปอกเหล่าแห้ง
โอ้ถ้าบุยศอยู่เนี่ยห่วยยันประจำอยู่ปีเลย
เออ
เขาทำหลังคาแล้วก็ทำ ไอ้
ที่นั่งใหม่
ที่นั่งใหม่ เหมือนศาลาริมทางน่ะบรรยากาศประมาณนั้น
สวัสดีครับไอ้ประธาน
สวัสดีครับผมมาเด้อลาพาดนำกัน
มักตะส้มผมใหม่ครับอาจารย์
เท่บ่ ไอ้ก็รอเนาะ ผมไม่อยากหล่อนะผมอยากแบบ กลัวคนมาชอบนะกลัวมันจะวุ่นวาย
โอ้ย
<laughs> ไอ้ก็รอเนาะ มันจะวุ่นวายนะ
ทำไมพ่อไม่ซอยเล็กๆอ่ะ
เอาเจียวแล้วมันหดได้ไหม
หรอ
ก็มีมันไม่เข้านานเสร็จไง สวยต้นใหญ่เลย
ขี้ค้านดอกนั้นเขาเอิ้น
เอาเนื้อผู้ใดเอื้อนขอมาซับเนื้อหน่อยน้อย เดี๋ยวจะรวนเนื้อด้วย
อันนี้พ่อจะทำต้มกับอะไร
สวัสดีครับไอ้หมูหยองมาสนุกหน่อย เฮียหยองแกก็ไม่แฟนไม่สบายเนาะซอไม่สบาย ทีแรกก็นัดกันว่าจะเจอกันกับเฮียหยองอยู่ ปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทางนี้ก็ไม่สบายลูกชายไม่สบาย ทางนู้นก็ ซอ แฟนเฮียหยองไม่สบายนะครับซอทราย เอาเขียงใหญ่เลยตัวนั้นแหละเนี่ยซับเนื้อเลยมันเลยเนาะ
พ่อจะทำต้มกับลาบอ่ะ
เนี่ย จะลาบกับต้ม กระดูกมันก็ต้ม เนื้อเอามาสับ ลูกน้องหลายเลยพี่น้องเลย เห็นไหม
เอาบ่เฮ็ดหยัง
เช็ดให้ลูกน้องกิน
หาแต่แตก
โอ้
มึงได้ยินบ่ควาย
นู่นน่ะนี่เนาะ
เออเป็นบอกลูกกูพุ่นน่ะ ถ้าสแตกอย่างเดียว
ฟ้องแล้ว มันได้ยินเสียงแม่นะลำโบ
อืมรอก่อนแลมโบเดี๋ยวแม่ทำให้กิน
บัดซอยสาวคนนั้นหันหน้าคือซอยงามซอยงามขนาดนี้ สาวเสดีก อันนี้หนังของห่านนะครับเราจะไปเจียวนะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไปเจียวเด้อ กระเทียมแล้วก็เจียวนะครับ เจียว หิวเลย เรียบร้อยป่ะ
อืมไป
เดี๋ยวก็จะเจียวนี่
เจียวได้เลย
เราใช้เจียวเอามันห่านเลยนะครับ
เดี๋ยว น้ำมันเยอะเกินไปหรือเปล่า
แล้วก็ที่ กันละ
หิวเลยมาจ้ามา เต้นเพลงฮันเดอร์ฮัน เดอร์ให้เบิงแน่เพลงอะไร
เด้อพันเด้อพันเด้อเด้อ
โอ้เพลงพญาจังปางอ่ะ
มันมีจางฟาง
เอาพออีกนิดนึง
เองปุ่ม
เพลงจังปางน่ะบ่
ไม่ได้ให้ยัง ที่ไม่ไหน
เต๊ะ
ซับเนื้อนะน้อย
นี่นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็
เจียวเนื้อ
สูตรของประธาน
เอามานี่เอาหม้อมาเลยนะต้มน้ำด้วยนะ แล้วเกลือ
ก็จะ เจียวหนังแล้วก็
พุดข่าให้ได้หน่อยเลย
เจียวหอมกับกระเทียมนะคะแล้วก็
พุดข่าตะไคร้
บัดนี้เพิ่นก็สิเอาเนื้อไปลวนแล้วจังเอามาคลุกใส่กันมันจะหอมเลยพี่น้องคือจังแคบหมูเนี่ย แล้วมันจะอร่อยมาก
แล้วก็ใส่น้ำมันพืชนะ
ไม่ต้องใส่น้ำมันพืชเพราะว่ามันมีมันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ เนี่ยหม้อเข้าไป ตั้งใส่เกลือไว้ก่อน พุดข่าอ่อนระวังพืชคอด้วยน้อยเด้อ ระวังโดนน้ำประปานะ ฮักเจ้าแห้งหลาย บ่จักว่า ข้างไปอยู่นี่เบิดเป็นบ่ ระวังพุดคอได้หน่อย
แล้วเนื้อต้องซอยไหม
สับใส่เขียงไง ทัพพีไหนเนี่ย ต้มน้ำนะครับแล้วก็ใส่เกลือลงไปก่อน ใส่เกลือลงไป อุ้ยน้ำมันหลายขนาดเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ เราจะราบห่านวันนี้ เจียว น้ำมันก่อน เราจะทอดพริกแห้งแล้วนะ กระเทียมนี่ รอเจียวกระเทียมด้วย
สวยแล้วเทียมไปเบิร์ดละ
ใส่กระถ้วย อ่านคอมเมนต์ก่อนกระดัด หิวเลย
โอเค
นะพี่น้อง ได้น้อยล้างดีๆเลย ปาดมาใส่ต้มเลย
นี่ล้างข้างนอกก็ตี
ที่มึงไปล้างกวักข้างนอก ตะไคร้เนี่ย ตะไคร้ให้หน่อยใครว่างนะ ทีมงานหลายพี่น้อง แต่ว่าใส่ไม่ได้จะคน ลูกพี่เฮ็ดเอง เป็นเอาตะไคร้อะนะ
ก็จะ ไม่เห็น
ถ้ามันต้นใหญ่ก็สี่ มีป่ะ เอาไฟไปส่องครับบ่เห็นหุ่ง อย่าให้มันกรอบเกินนะครับ คือหน้าใส่แท้ฉัน ใช้ของพี่เอื้องนะครับพี่เอื้องส่งไม่ใช้ครับไม่รู้อะไร ฟิลเตอร์พี่น้อง นี่ การเจียวหนังห่านนะครับ เราอยากรู้ว่ามันได้ไหม ถ้ามันมีเสียงนะครับ เสียงแคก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 นะ เจียวจนกว่ามันจะมีเสียงนะครับ อันนี้ยังไม่มีเสียงยังนิ่มอยู่ เป็นอายเป็นเจียดังดีปานนั้นสันบ
เจ้าฝนตกกับบ่ได้ไป่
อาย
อีกมื้อนึง
อีกน้ำสอง
ขายหน้าสดเด้อนี่บ่ใส่ฟิลเตอร์ก็เลยผู้หาย
ต้องมัน จอบเอายามฝน
กะฮักกะฮักที่ใจ
น้ำสองมัน
อย่าใส่ฟิล
กินเช้า
เตอร์
มันบ่บอกว่า
อีพอเราไปเฮ็ดเวียก กินยามเช้าก็ได้แต่ต้องยามเช้า
เป็นสาวสำน้อยขึ้นใหม่
เช้าฝนตกก็บ่ได้กิน
บ่กล้ามีไผ
จอบเอา
มันกินไปแล้วฝนตกมันจะใส่
กล้ามาจีบ
ทิ่มเลยเสียดาย
ข้าแก่แล้วบ่น้อย
เฮ็ดกระโปงไว้เฮ็ดอัน ขนาดไว้
ข้าอ่อนมุนี่ข้าแก่เลย
เฮ็ดอันที่เราคือ
เป็นอ้ายเป็นเสียดังวีกปานนั้นสันบ่น้อง
เสียเวลา
สีฟองเนาะ
อืม
สีฟอง
กินนำแน่ ลาบเป็ดมาครับผม โพโพด นี่เราต้มน้ำเลยนะครับผม ต้มน้ำไว้
เบิ่งเด้อผู้ใดย่างมากก็สิด่าเด้อบ่เด้อ
ตามมาพอดีเลยตาม
มันสิกระเทียงบ่นะ
ตามผมนะ
แบบว่า
โดยเฉพาะบักน้ำ
โอ้ย เชฟมาแล้วนะครับผมเชฟมาแล้วเชฟตามมานะครับมาสับนะ
ยามเฮ็ดเวียกบ่ได้ช่วยกัน บัดยาม
ซับอะไรครับ
สับเนื้อสับเนื้อ
นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่
นี่นะครับเราก็ใส่
มันมาแล้วทุกคนนี่เวลาเฮ็ดเวียกแล้วมันจะไม่ค่อย
อันนี้เป็น อันนี้ลงไปนะครับผม สมุนไพร
ดำนะ
ลูกไม่สบายครับ
แต่เวลากินมันจะ มาโหลดเลย
นี่น่าจะได้แล้วนะ
ทุบหรือหั่นอ่ะ
พูดดังๆหน่อย พูดดังๆหน่อย
ทุบเลยเปล่า
เดี๋ยวจะพูดอีกรอบจะพูดอีกรอบ
ทุบเลยหน่อย อันนี้น่าจะได้นะกระเจียวหนัง
วางเท้าแข็ง
ปากก็มันเสด็จน้ำมันนะครับ
ตัดทางอะไร ก็
เสียงมันดังแคกๆใช้ได้แล้ว
ยังกิโลประมาณนี้กิโลเป็นยังไง ตัวนี้เลยนะอันนี้เลย เพราะคนนี้ครับ อันนี้ซ้ำเลย มันกันที่แล้วคืออะไร
เหลือเอาไว้ให้พูดตัวมัน ปาก
เอา เครื่องในเอามาลงหม้อต้มเนอะ
ล้างคอไหม ล้างคอ
ใช่หรือเปล่า
ลงน้อยๆโอ้โหฟาดเครื่องกูได้
ล้างกับความนัวมันก็ออกเพื่อน ฟาดออกหลาย
บัว เอาใส่ไปซะละเพื่อชีวิต
แล้วทำยังไงครับซอยใส่เลยครับ
ปาดลงไปเลย ปาดลงไปเลย ปาดลงไป ข่าตะไคร้ลงไป
เอา
ใส่เกลือแค่นั้นแหละ
อ๋อ
การต้มนะ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะ
ห่วย ไปแล้ว
ตามมันยังบ่ไข่บ่ตาม
หาหม้อ มีหม้อเปล่าไหม
ตู้เย็นละ
แม่
ฮะ
มีหม้ออะไรไหมที่เราจะคนลาบน่ะ
มี
ลักพี่ก่อน
บอก
พี่เอาไว้ต้ม
เอาไว้ต้มเลย
ก่อน
บอก
มองขึ้น
ตู้เย็นละกำลังกินข้าวหลังก็ได้
บักมันได้มือ
น้ำ
ที่ได้บอกว่ามันฝืนไข่มัน
เครื่องในมันเอามาชุบตรงนี้เลยไปแล้ว
อยากกินผมมาก
อันนั้นคือตับกระดูก
ต่อไปเราก็จะเจียวกระเทียมนะ ร้อนแล้ว เห็นมาหน่อย เห็นมาที่ พวกตับกับไตอยู่เห็น
เอ้ยไฟอยู่ใส่
ยังไม่ได้เล่นเนาะโอเค หม้อนี้รู้เลยนะเลย อุ้ยหอมพี่น้องเลย กลิ่นกระเทียมฟุ้งเลยนะครับตอนนี้เราเจียวกระเทียมอยู่ เป็นตา หอมนำดูรับทาน
ถ้าตามที่ไหน
เจียวหอมกระเทียมนะครับ
สั่งโบซ่าผมเลย ได้อยู่
สาม มือดันคอยสาม
โอ้กลิ่นกะเพราอยู่หัว
เอ้ยเดี๋ยวของไอ้บอลที่เลย
ใจ
สาม มือดันคอย
เออเสียสวยนะ
นี่น้ำตาล น้อยขึ้นไป ส่วนต้มเราก็รอน้ำเดือดนะครับระหว่างนี้เราก็ ใส่รสดีลงไป น้อยหม้อ
ที่เนี่ยไอ้บอยครับ
ไป
ที่ พริกแห้งอะไรสักกำนึง สำบายดี ประธานเปลี่ยนหลังคาใหม่ที่ครับผมเปลี่ยนหลังคาใหม่ มันจังหล่อกว่าเก่า
ตาม เจ้าเห็นของไอ้โตแค่นั้น คือกันเลยก็มอย
ใครวะ
คนไอ้ที่คนแค่มานะ
เออทรงผมนั่นเหรอ
คือกันเลย
ดัดคอยอยู่ตัวตาม
เดินนัดไม่มือ
เขา
เราขึ้นแบ็ค
เออว่า ใส่จานได้กันนะ เราจะใช้ไฟแรงนะครับเวลาเจียวกระเทียม ต้องใจเย็นนะครับ ช่วยกันทำจะได้กินเร็วๆแม่นครับ ช้าเป็นเมนูที่ทำช้านะครับเมนูเป็ดเมนูห่าน เฮอเด้อเฮอเด้อ ฮ้อนพี่น้อง เอาครับ ลาบแล้ว หลังจากที่เราเจียวหนังเสร็จนะครับเราก็มาเจียวหอมกระเทียม ฝนตกไหมฝนบ่ตกครับคุณวิวฝนไม่ตกครับ น้องตามอยู่นี่ครับน้องตามปักลาบอยู่ น้องตามกับทรงผมใหม่นะครับผม
สวัสดีครับ เฮ็ดใหม่เปลี่ยนราคาใหม่ไม่พี่น้องเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้กัน
หลังคาใหม่ นะครับ
นะ
เอาน้องไฟหน่อยน้อย ไฟที่ใช้ไฟ แล้วให้ตูดอ่ะ
อะไร ไปสู้อยู่กระเป๋า
อุ้ยหอมขนาดเลย
ใส่ชาเราอยู่บ่
ใส่แล้ว
ใส่ซอย น้ำเบิดตัวต้นซอย
ที่ทำเมื่อตอน
ต้มน้ำเราก็รอเดือดนะครับรอน้ำเดือด น้ำเดือดแล้วเราก็จะเอานั่นลง เอาห่านลง เอาพวกกระดูกนะครับเอากระดูกลง
เนื้อในบุกเนื้อเปียกนะ
คล้ายๆกันมันมา
มันอยู่อีกโกงเนาะ
บอกคนว่า นี่คือยัด
กลิ่นหอมถึง นั่นเลยตีกัน หอมดอกลำดวน ขอให้ที่หวน คืนมา สาวเมืองสีคอยท่า โอ้ยหอนเลย เนี่ย ไม่หอมบุกปากมันเรื่องตัว
แบตกับสิเบิร์ด นี่นะคะน้องตาม
แม่ตรงนี้พ่อจะ
กับ นี่ไง กับทรงผมใหม่ไปไหนพี่น้องรอบอ เออคือจะได้แต่
เออ
แต่ว่ามือไปดัดฟอยอีก
แม่นสิดัด
เออดัดฟอยดัดฟอย
เดี๋ยวเจอดัดไฟอีกนะพี่น้อง
ผมยาวอยู่
ผมบอกชื่อเบียนมันไปเสร็จเบิ่งของมัน
เด็กมันอยู่ผุนมันกำลัง เป่าผมอยู่ พาทีมงานเปลี่ยนทรงผมใหม่หมดเลยนะคะ เราต้องเปลี่ยน character ใหม่นะ สิเฮาสิซกมก คือเก่าบ่ได้
โซก
เราต้อง มีคนเฮามันต้องมีการพัฒนาขึ้นนะต้อง เปลี่ยนแปลงตัวเองบ้าง เออเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวมื้ออื่นเล่นมุกเปลี่ยนแปลงวะเนาะ
เปลี่ยนเป็นมา พี่คือเก่าอยู่ที่เอา ไปเบิ่งแล้วแม่ในห้องน้ำมา เปลี่ยนไป
อือหือเริ่มหอมแล้ว อันนี้เชฟมืออาชีพ
อย่าให้มันไหม้เกินนะ
เฮ้ย คือผู้บ่าวช้ำหน่อยเลย
รอสักหน่อยขึ้นมา
เดี๋ยวจะ ไปชาร์จแบตแล้วนะคะทุกคน บายบาย